กลับเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ สัปดาห์นี้ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เราได้เจอคุณพ่อน้อย ซึ่งขี่ เอฟ เจ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ของ Yamaha บอกได้เลยว่าคนนี้ไม่ยอมแก่จริงๆ แล้วที่สำคัญนะคะ อยู่ข้างๆดิฉันเนี่ยค่ะ ไม่แก่อย่างแน่นอน แล้วรถก็หล่อด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องก๊อฟ
สวัสดีครับพี่ลินครับสวัสดีครับ
รายงานตัวนิดนึงค่ะ
ก๊อฟทรงพลศรีสุวรรณนะครับหรือเพื่อนๆที่เรียกกันว่าลูกก๊อฟนะครับผม
ลูกกอล์ฟไว้สำหรับตีใช่ไหม
โดนตีทุกวันเลยครับ
โดนตีทุกวันนะคะ
ครับ
น้องก๊อฟคะการเริ่มต้น
ครับ
ของเรากับรถมอเตอร์ไซค์มีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
คือ <coughs> ผมเรียนอย่างนี้ตรงๆเลยดีกว่าสมัยเด็กๆเนี่ยผมไม่เคยชอบมอไซค์เลยครับผมชอบรถยนต์ ผมเล่นรถยนต์แล้วชอบทุกอย่างอย่างที่คุณพ่อเล่ามาเทปที่แล้วว่าผมเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็จนเรา มีความรู้สึกว่าเราอยู่กับรถยนต์จนมันมันอิ่มแล้วมันพอแล้วแล้ววันหนึ่ง มันมีรถมอไซค์รุ่นหนึ่ง มันวิ่งผ่านผมไปแบบว่า มันเร็วมากแล้วผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ย ผมอยากขี่ว่ะผมอยากได้อะคือผมเป็นคนชอบอะไรที่สวยแล้วก็เร็วแล้วมอไซค์ก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งที่แบบว่าทำให้ทุกสายตาบนท้องถนนเนี่ยจับจ้องมาที่เขา ผมก็เลยโอเค หลังจากนั้นก็เลยเริ่มที่จะชอบมอไซค์เริ่มที่จะค้นหาข้อมูล ช่วงนั้นอายุประมาณนักสิบแปดก็ ขอคุณพ่อว่าอยากขี่มอไซค์อยากได้มอไซค์แต่ว่าก็ต้องล้มเหลวเพราะว่าเรายังเด็กอยู่แล้วคุณพ่อก็ยังไม่ ยังไม่เชื่อในตัวเราว่าเราจะขี่มันได้ไหมเขาก็กลัวเขาเป็นห่วงครับอันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นมาที่ชอบ ครับ
พูดง่ายๆว่าการเริ่มต้นเนี่ยแน่นอนน้องกอล์ฟต้องขี่จักรยานได้มาก่อน
ขี่ครับขี่เป็นตั้งแต่ห้าขวบครับสองล้อครับ
แล้ว การเริ่มต้นมอเตอร์ไซค์นั้นเริ่มต้นจากรถอะไรมาก่อน
ครับ ครับ รถเล็กๆครับห้าสิบซีซีที่มีเกียร์ก็คือไปเที่ยวกับเพื่อนที่พัทยาแล้วก็ไปเช่ารถมาขี่กันนะครับ แล้วก็เลยได้ขี่แบบ พอดีขี่จักรยานอะไรได้แล้วเล็กๆมันก็ไม่ได้ควบคุมยากครับก็เลยขี่มาตั้งแต่ตอนนั้น
พี่ต้องต้องต้องเรียนถามกลับไป เมื่อสัปดาห์ก่อนเห็น
ครับ
คุณพ่อยังเป็นห่วงอย่างมาก
ครับ
ในช่วงแรกที่น้องกอล์ฟอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
ครั้งนั้นที่ไปขี่รถเล็กๆเนี่ยคือแอบขี่ด้วยหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับแอบไปเช่าขี่คือตอนนั้นก็ ใบขับขี่ไม่มีด้วย แล้วก็มีแค่บัตรประชาชนก็เอาบัตรประชาชนเนี่ยไปเช่าแล้วก็มาขี่
อืม
นานแล้วครับนานมากแล้วครับนานก็สมัย สิบสิบหกสิบเจ็ดนะครับ
ลงถนนด้วยไหม
ถนนเลียบหาดพัทยาเลยครับ
อ๋อขี่เล่นกับเพื่อนหรือคนเดียว
ครับ ขี่เล่นกับเพื่อนหลายๆคันครับขี่เล่นกันครับผม
แต่งั้นก็ยังมีความปลอดภัยอยู่ ถ้าเราไปกันหลายคัน
ก็กระนองก็มีครับตอนสมัยเด็กๆก็ไม่ค่อยคิดอะไรฮะบางทีขี่เร็วก็ขี่อะไรเท่อะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้ก็คงไม่ใช่แล้วฮะ
ถามจริง
ครับ
เริ่มจับรถมา
ครับ
ตั้งแต่สิบแปดอย่างที่ว่า
ครับ
เจออุบัติเหตุอะไรบ้างไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคยไม่เคยมีไม่ชน ไม่เคยมีล้ม ไม่เคยอะไรเลยครับ เพราะว่ากลัวเจ็บ กลัวเจ็บครับ
มีเทคนิคในการประคองรถอย่างไรบ้าง
คือรถเล็กๆเนี่ยฮะมันขี่ง่ายเหมือนเราปั่นจักรยานครับ มันไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นแค่ขึ้นไปคล่อมเราขี่ เราพยายามแค่คุมคันเร่ง หาจังหวะคลัตช์เหมือนเราขี่รถยนต์ที่มีเกียร์ครับ เมื่อเราขี่แล้วคุมมันได้เนี่ยเราก็สามารถควบคุมมันได้ไม่ไม่ได้ยากครับ นอกจากคนที่จะไปแบบว่าปู๊ดป๊าดคือตกใจหรืออะไรทำให้เกิดอุบัติเหตุอะไรได้อย่างเงี้ยครับ
อย่างนั้นต้องขอกลับมาที่ปัจจุบัน หลังจากที่ขับรถเล็ก
ครับ
ขับง่าย ขี่ง่าย
ครับ
ไปกับเพื่อนๆ โดยที่คุณพ่อไม่ทราบ
ครับ
วันนี้การขอของเล่นใหม่ที่อยู่ตรงหน้าพี่ครั้งนี้เนี่ย ถามจริงใช้เวลาขอนานไหม
ก็ผมก็ก็ผมพูดไม่ถูกครับ บอกไม่ถูกจริงๆว่านานไม่นานแต่ว่า ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ พอสมควร เพราะว่าอยากได้มาตั้งแต่สิบแปด สิบเก้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านี่แหละฮะช่วงนั้นอยากได้มาก
คุณผู้ชมคงคิดเหมือนดิฉันใช่ไหมคะ การฝ่าด่าน
ครับ
ความมั่นใจในการใช้รถมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นเกราะกำบังของคุณพ่ออยู่ กว่าที่จะอนุญาตน้องกอล์ฟ
ครับ ครับ
แล้วออกรถคันนี้เลย
ครับ
ใช้อะไรเป็นการสร้างความมั่นใจในครั้งนั้น
ความมั่นใจคือว่าที่พ่อเล่าให้ฟังว่าเขาไปออกรถกับ Yamaha เอฟ เจ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย ใช่ไหมฮะ เราก็เห็นว่าเออ เราอยากขี่ด้วยอ่ะ คือใจตอนนั้นเนี่ย ถ้าเราไปขี่คนเดียวเนี่ยเขาคงไม่ชอบแน่นอน ผมก็เลยบอกว่าเออ งั้นให้ผมอีกสักคันดิ ผมจะได้ไปขี่เป็นเพื่อน ก็เป็นอย่างนั้นก็ทำให้มีความรู้สึกว่าเออ เขาก็คิดพ่อก็คิดว่าเออ เราจะไปขี่กับเขานะ อย่างน้อยคุณพ่อก็เห็นว่าเราขี่ได้ เรามีเทคนิคอะไรเงี้ย แล้วก็ผมก็ไปเรียนกับทางด้าน Yamaha Riding Course ใช่ไหมฮะ ก็ไปฝึกไปอะไร คือบอกตรงว่า เบสิกเนี่ยผมไม่มี แต่เพราะผมเป็นคนไม่รู้นะ ผมขี่ได้ ผมขี่ได้ครับ คือแรกๆก็คือให้ไปเข็นให้ไปอะไรเงี้ย โอ๊ยหนัก เข็นไม่ได้ แต่พอดูเขาไปดูเขามาเนี่ย ลองขี่ปุ๊บขี่อะไรเงี้ย โอ้เราขี่ได้ เราไม่ได้พวกแบบว่ากระโชกโฮกฮากเลยคือ ไม่เป็นก็ขี่เบาๆ พอเราคิดว่าเรามั่นใจแล้ว เราก็ค่อยไปเร็วๆ
ตรงนี้น้องน้องกอล์ฟให้คำจำกัดความได้ไหมว่ามันถือว่าเป็นพรสวรรค์ที่มีจากตัวน้องกอล์ฟไหมที่น้องกอล์ฟมีส่วนเรื่องรักยานยนต์อยู่
คือ ผมชอบเล่นเกมนะครับ ผมชอบเล่นเกมพวกรถแข่ง ชอบเล่นเกมพวกที่มันมีอะไรที่มันเป็นการแข่งขันไง เลสซิ่ง อะไรเงี้ยครับ บางทีเราเล่นเกมปุ๊บ เรามาขับรถยนต์ ก็คล้ายๆกันนะครับ คือมันก็จะมีอะไรที่ไม่ต่างกันมาก แต่เพียงแค่ของจริงกับเกม มันเอาไปเทียบกันไม่ได้ ตรงนั้นเอง กับชีวิตเรานะ คืออย่างเวลาเรา ปั่นจักรยานเหมือนกัน จักรยานเป็นรถสองล้อที่มันเบา ปั่นยังไงก็ได้ มันก็ไปใช้กำลังเรา ก็ไม่ต่างอะไรกับการควบคุมมอไซค์ที่ว่าเราจะ balance มอไซค์ยังไงให้มันวิ่งตรงให้มันเลี้ยวได้ ครั้งแรกผมขี่มอไซค์บิ๊กไบค์เนี่ย ผมเลี้ยวไม่ได้ ผมไม่รู้ว่ามันเลี้ยวยังไง จนอาจารย์เขามาสอนว่าเวลาจะเลี้ยวเนี่ยสายตาคุณไปที่ไหนรถจะไปที่นั่น แล้วก็จริงอย่างที่เขาพูดครับ พอผมทำปุ๊บโอ้ผมขี่ได้
มันง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียวครับ มันไม่ได้ยากถึงอะไร โอเค บางคนอาจจะแค่ยากตรงที่ว่าเรากังวลเรื่องความหนักของรถเงี้ย เรากังวลเรื่องน้ำหนักว่าเราจะเอามันอยู่ไหม เราจะอะไรไหม ในเมื่อวันหนึ่งเราอยากขี่มันเราก็ต้องทำให้ได้ครับ มันไม่ยากแค่พยายาม เท่านี้ครับ ไม่ยากเลย
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมจะเห็นอะไรบางอย่าง เพราะนี่คือน้องกอล์ฟ
ครับ
อายุแค่ ยี่สิบห้า แล้วเริ่มต้นการขับขี่ที่อายุ สิบแปด
ครับ
เพิ่งก้าวเข้าสู่รถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรถเล็กๆ วันนี้น้องกอล์ฟได้ให้ทริคบางอย่าง
ครับ
อย่างเช่น การกังวลว่ารถบิ๊กไบค์มีน้ำหนักมาก
ครับ
ทำความกังวลนี้ทำให้เราเลี้ยวยากมาก
ครับ
ถือว่าเป็นทริคนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันจบการเลี้ยวได้ง่ายมากนั่นคือสายตา
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นความคิดเห็นหรือว่าบอกได้เลยว่าเป็นความเขาเรียกว่าอะไร ความสด
ครับ
ความสดของน้องเขาได้พบเจอสิ่งที่การอยู่บนหลังบิ๊กไบค์
ครับ ครับ
ที่ทุกคนคิดว่ามันยาก แต่สัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ประสบการณ์ครั้งนี้ เดี๋ยวน้องกอล์ฟจะมาเปิดให้ฟังอีก
ครับผม
กับน้องที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องแบบนี้ <laughs> แล้วถึงจะมาขี่รถมอเตอร์ไซค์พูดง่ายๆว่าจากรถเล็กมาถึงรถใหญ่ก็ถือว่าใสจริงๆนะคะ ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ